พบกับภารกิจกองทัพเจ็ดสีช่วยชาวบ้าน ลงพื้นที่น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บอกเลยค่ะว่าเราไปทุกที่เข้าถึงทุกซอยจะน้ำท่วมลุยโคลน บอกเลยว่าไม่หวั่นนะคะ เพื่อมอบถุงยังชีพ และส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัย แต่คุณเกณฑ์สิทธิ์บอกว่ามุมเนี้ยดูแปลกๆ มันคืออะไรนี่ มาดูใกล้ๆ พี่ช่างภาพของเรานี่เอง คิดว่าหน่วยพรางตัวที่ไหน แบบว่าแสงมันจ้าถ่ายภาพยาก ขอมีตัวช่วยในการทำงานหน่อยค่ะ
แล้วที่หัวนี่อะไรที่หัวเนี่ย
ฮะ
ที่หัวเนี่ย
อ๋อกันแสงพี่ กันแสงพี่ ไม่ไหวแดดแรงจัด โอ้ no! โหถ้าไม่มีเนี่ยช่วยได้เยอะนะเนี่ย มันกรองแสงนะเนี่ย
นึกว่าพรางตัว
โอ้ยเหนื่อย
Okay. Okay. Yeah.
แหมเราก็มองหาช่างภาพอยู่ตั้งนาน ที่แท้พรางตัวถ่ายภาพอยู่นี่เอง แล้วพบกันได้ใหม่